คำถามนะครับบอกว่าจะกำจัดความคิดอิจฉาคนอื่นออกไปจากหัวได้อย่างไรนะ มัน มัน อดไม่ได้มันรู้สึกว่า เอ่อเป็นสิ่งรบกวนนะเพราะไอ้ความคิดอิจฉาริษยาเนี่ยมันเป็นความร้อนแล้วคนที่เจริญสติหรือคนที่ เข้ามาอยู่ในเส้นทางบุญเนี่ยนะจะอยากได้ความเย็นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดไอ้ไอ้ความอิจฉาริษยาร้อนๆขึ้นมาจะรำคาญตัวเองนะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา ก็เหมือนกับคนที่ฟุ้งซ่านเนี่ยแล้วรำคาญฟุ้งซ่านในระดับที่มันหนักหนักเป็นเครื่องรบกวนนะแล้วก็เกิดเป็นความรำคาญขึ้นมาเนี่ยไอ้ฉันใดก็ฉันนั้นอันนี้ความริษยามันยิ่งกว่าความฟุ้งซ่านเพราะมันมีความร้อนเข้ามาด้วยนะครับ วิธีที่จะเลิกอิจฉาริษยาคนอื่นนะประการแรกนะคุณต้องเข้าใจการทำงานของ นิสัยทางความคิดที่มันเพ่ง คนอื่นที่เขาดีกว่ามีมากกว่าหรือมีสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยนะ มันจะเป็น เหมือนกับบูมแมลงเราขว้างออกไปเดี๋ยวมันกลับมาใหม่นะมันไม่มันไม่มีการดับหายไปเฉยๆหรอกมันจะติดความเคยชินมันจะติดเป็นนิสัยนะนี่พอเราเข้าใจว่า มันจะมีรอบของความคิดที่ย้อนกลับมาเสมอ นะเราไปเราไปห้ามไม่ได้หยุดไม่ได้หรือถอดออกจากหัวเหมือนกับเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยที่มันบกพร่องไม่ได้นะแต่เราจะ สามารถ รู้ว่ามันกลับมาเมื่อไหร่ เนี่ยไอ้ความคิดชุดเดิมไอ้ความรู้สึกอิจฉาริษยาร้อนๆแบบเดิมเนี่ย เราสามารถรู้ได้ นะมันมันรู้ไม่ยากหรอกก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะไอ้คนเดิมๆหรือว่าไอ้ เรื่องเดิมๆ เนี่ยที่ซ้ำไปซ้ำมาที่มันเอ่อเป็นความรู้สึกว่าแหมอยากได้ทำไม ชีวิตเรามันไม่ได้น้อยใจนะไอ้ไอ้นี่มันเราไม่ชอบหน้ามันแต่ทำไมมันได้นะเนี่ยไอ้ความไม่ชอบใจเนี่ยมันมีผลเสียอย่างนี้นะเมื่อไหร่เขาได้ดีขึ้นมาเราจะเป็นทุกข์นะก็ มองเห็นว่า รอบของความคิดเนี่ยมันกลับมาเมื่อไหร่ มันคิดมันคิดแบบเนี้ยซ้ำๆแล้วบางทีเนี่ย เป็นคำเดิมๆเป๊ะเลยนะ เหมือนกับไอ้ วัฏจักรของ อะไรบางอย่างที่วัฏจักรของนรกทางใจ ที่มันย้อนกลับมาย้อนกลับมาย้อนกลับมามันมันเหมือนกับหายไปแล้วแล้วก็เวียงกลับมาอีกเวียงกลับมาอีก คือเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกได้ ว่าไอ้เนี่ยเป็นเหมือนกับบูมแมลงที่ย้อนกลับมานะรู้สึกจริงๆนะไม่ใช่รู้สึกแค่ว่าเอ่อนี่สักแต่เป็น การคิดอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่รู้สึกเหมือนกับอะไรบางอย่างที่มันเหวี่ยงกลับมาย้อนกลับมาเนี่ย พอเห็นได้นะคุณคุณจะรู้รับรู้ว่ารอบของการเหวี่ยงกลับมาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีอาการนะทางใจไปตรึกนึก ครั้งไหนที่มันย้อนกลับมาแล้วไปจับไว้ยึดไว้มาคิดมาค้น ไปเยอะๆเนี่ยนะ มากกว่าหนึ่งนาทีขึ้นไปเนี่ย มันจะย้อนกลับมาถี่ขึ้น นะ คุณคุณเป็นนักสังเกตอย่างนี้ ถ้าครั้งไหนมันย้อนกลับมาแล้วคุณนึก ตามนะเอาตามมันเล่นตามเกมของมันนะยอมตกเป็นเบี้ยล่างของความคิดอิจฉาริษยาเนี่ย ยิ่งนานเท่าไหร่นะ มันก็จะยิ่งย้อนกลับมา ถี่ขึ้นเท่านั้นแต่ถ้าหากว่า พอมันย้อนกลับมาแล้วเนี่ยคุณมีสติรู้นะแล้วก็เออ ไอ้ความคิดแบบนี้จิตแบบนี้ไม่อยากได้ไม่อยากเอานะมันร้อนๆนะ สังเกตดูมันจะย้อนกลับมา น้อยลง คือมันจะทิ้งระยะห่าง แล้วก็ย้อนกลับมาเนี่ยจำนวนรอบที่ย้อนกลับมาเนี่ยน้อยลง สังเกตอย่างนี้สังเกตอย่างนี้นะฮะอย่าไปพยายามกำจัดออกแต่เอาแค่สังเกตว่าถ้าคุณเล่นกับมันมันจะมาบ่อยถ้าคุณไม่เล่นกับมันมันจะมาทิ้งระยะห่าง เนี่ยพอเห็นแบบนี้ไป คุณจะเริ่มมีความรู้สึกขึ้นมาว่าเออให้อาการทางใจหรือว่าความคิดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ของของคุณนะไม่ใช่ตัวคุณนะมันจะมีความรู้ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเป็นสภาวะอะไรอย่างหนึ่ง ที่ไหลเข้าไหลออกไม่ต่างกับลมหายใจ แต่มันต่างกับลมหายใจตรงที่ว่าลมหายใจเนี่ยเราต้องหายใจอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่ความคิดไม่จำเป็นต้อง มาอยู่เรื่อยๆมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นกับมันหรือเปล่า ถ้าเล่นกับมันนะมันมาจังเลยแต่ถ้าไม่เล่นกับมันเดี๋ยวมันค่อยๆทิ้งระยะไปแล้วมันจะค่อยๆทิ้งระยะห่างออกไปเรื่อยๆเนี่ยดูโดยความเป็นแบบนี้นะเพื่อให้เห็นความไม่เที่ยง แล้วก็รู้รู้ทัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความคิดอิจฉาริษยาอะไรเนี่ยนะ มันเป็นแค่ภาวะที่ มันเคลื่อนมาครอบงำเราได้ก่อน ไอ้ความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็น นะแล้วเป็นไม่ได้ดีไม่ได้แบบคนอื่นเขาเนี่ย มันมันจะมีรอบของมันนะแล้วก็ แต่ละครั้งเนี่ยมันครอบเราได้ไหมถ้ามันครอบเราได้เนี่ย เราจะตกเป็นเบี้ยล่างตกเป็นข้าทาสของมัน นะ แต่ถ้าเราเห็นมันเป็นภาวะเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปนะย้อนมาย้อนไปเนี่ยมันจะค่อยๆมีอำนาจน้อยลงครอบงำเราได้ น้อยลงนะครับ จนในที่สุดเนี่ย เรา สลัดพอพอถึงจุดหนึ่งนะพอมันจะสลัดทิ้งนะมันรู้สึกเอ๊ะไอ้ไอ้นี่เนี่ยเป็นภาวะไร้สาระ เป็นภาวะที่ มัน ไม่มีตัวความเป็นเราอยู่ในนั้นหรือว่าไม่มีความน่าสนใจที่เราควรจะไปเล่นกับมันเลยเนี่ยนะคือถึงจุดนั้นเนี่ยมันคลิกเดียวนะมันหลุดพลั่วออกไปทั้งกระบี่เลยแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยหรือถ้ากลับมาเราก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะรู้สึกแค่เป็นว่าเออเนี่ยเป็นภาวะความคิดที่ย้อนกลับมาเป็นภาวะอนัตตาเป็นภาวะที่ไม่ใช่ตัวตนที่พยายามย้อนกลับมาครอบงำเราแต่เราไม่ยอมให้ครอบงำอีกต่อไปเนี่ยตัวนี้แหละที่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เป็นทาสมันอีกแล้ว